ค่ะคือว่าเมย์อะมีเรื่องจะปรึกษาค่ะคือว่าเมย์กับกิฟอะคบกันรักกันแต่ว่าวันเนี้ยเมย์อะไปหาพ่อแม่กิฟแต่ว่าเขาอะเหมือนว่าเขาไม่ชอบเมย์อะค่ะคือว่าเหมือนว่าเพศเดียวกันมารักกันนะเขาบอกว่ารักกันไม่ได้มันผิดเหรอคะแม่
รักกันแบบเพื่อนเหรอลูกไม่ผิดนะ
รักกันแบบคนรักเลยค่ะหนูรักกิฟมากค่ะ
ฮะ มันจะเป็นไปได้เหรอพ่อ จะมีความรักแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนแล้วก็น่าเป็นไปได้นะ
แล้วทางบ้านนู้นเขาว่าไงลูก
คบกัน
เขาไม่ไงเขาก็ไม่ยอมค่ะยิ่งพ่อกิฟคือว่าเขาแบบแอนตี้เลยอะค่ะ
เป็นเพราะว่าหนูไม่เจอผู้ชายหรือเปล่าเลยคิดว่าชอบผู้หญิง
ไม่อะแม่ผู้ชายนิสัยไม่ดีอะหนูไม่ชอบอะหนูรักกิฟอะแม่
ที่มาวันนี้จะพูดกับแม่เพื่อขอโอกาสเหรอ
ใช่ แม่ว่าไงมั่งอะ แม่ลองไปคุยกับพ่อแม่กิฟนะจะดีไหม
อืม
อืม น่าดีนะ
พ่อว่าไง
ก็น่าดีนะ ลองคุยให้เข้าใจกัน
ลูกแน่ใจแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นความรัก
แม่แต่ว่าพ่อแม่กิฟอะเหมือนแบบยังไงเขาก็ไม่ยอมรับอะแต่อยากให้เขาว่ายอมรับคือว่า หนูมีใจรักลูกเขาจริงๆอะไรเงี้ยแบบเราคบกันด้วยความเข้าใจถึงว่า คนอื่นเขาจะมองแบบไม่ดีแบบผู้หญิงผู้หญิงรักกันอย่างเงี้ยใช่ป่ะหนูเข้าใจอะแต่หนูไม่แคร์อะแม่หนูรักอะ
มันจะยืนยาวเหรอพ่อ
ไม่รู้ลูกคนรักอะนะ
แม่เราคบกันมานานแล้วนะคือว่าไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยแบบโตแล้วอะอยากใช้แบบชีวิตอะไรเงี้ยอิสระแล้วอะ
ต้องตาม
แน่ใจว่ามันคือความรัก
แน่ใจแม่ไงก็รักกิฟยืนยัน
เมย์รักกิ๊ฟคนเดียวหรือเปล่า
แล้วกิฟคนเดียวตอนเนี้ยมีกิฟคนเดียวจริงๆนะแม่
แล้วกิ๊ฟล่ะรักเมย์หรือเปล่า
รักแหละคงไม่รักคงไม่แบบเออแบบพ่อแม่เขาก็แบบไม่ชอบอะ เขาก็แบบให้เมย์ไปขอโอกาสเงี้ยพ่อแม่เขาไงก็แต่แม่เขาอะโอเคแต่พ่อเขายังไงไงก็ไม่ยอมอะ พ่อกับแม่ช่วยไปคุยหน่อยนะ
เอาไปคุยลูกนะ
งั้นลองไปคุยให้ลูกแล้วกัน
ค่ะ